สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่วายจวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียว มันแมนอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยอย่าสิมาหาตัวกันเด้ล่าสุดนะครับสะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสื่อกิฟมีสปอร์ตนะครับรายงานมาว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเลือกแล้วปลายทางคืออยากซบแมนยูนะฮะโอ้ยอย่างเนาะแมนยูบ่ครับพี่น้องแต่กิฟมีสปอร์ตนะครับเป็นสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษเลยนะฮะเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันหน่อยนะฮะขนคิงลุกงาบงาบตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ยกำลังปวดขี่บ่ดี ข่าวล่าสุดเลยนะครับดาวยิงระดับโลกเหมือนก็เสนอเงินถุงเงินถังชาวซาอุดิอาระเบียตัดสินใจครั้งสำคัญเตรียมย้ายซบปีศาจแดงแม้ทีมจะไร้ถ้วยยุโรปก็ตามแต่บทสรุปของดีลประวัติศาสตร์นี้ยังต้องฝ่าด่านค่าตัวและค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับโอ้ยบอกปอบมึงเอ้ยค่าเหนื่อยนี่บ่ยั่งเลยพี่น้องหลายแสนครับแล้วก็ค่าตัวอีก สัญญาณบวกที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยนะครับฟิชเจตนะครับสื่อชื่อดังรายงานมาว่า วิกเตอร์โอซิมเฮนยอดกองหน้าทีมชาติไนจีเรียที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวยิงที่ครบเครื่องที่สุดในโลกได้ตัดสินใจเลือกแมนยูเป็นสโมสรต่อไปท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับ ภารกิจปั้นเกมรุกใหม่ใต้เงา อัมโมริมการมาของกุนซือรูเบน อโมริมทำให้แมนยูเดินหน้ายกเครื่องแผงแนวรุกครั้งใหญ่หลังจากที่มาตุกุนย่านะครับปิดดีลย้ายมาร่วมทัพได้สำเร็จแล้วหนึ่งรายและไบรอันเอมบิโมจอคิวตามมาติดๆและการคว้าตัวจบสกอร์โดยธรรมชาติอย่างวิกเตอร์โอซิเมนจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สุดที่เข้ามาพลิกโฉมเทียม ฟอร์มร้อนฉ่าบวกกับการตัดสินใจที่แน่วแน่ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเพิ่งระเบิดฟอร์มสุดยอดระหว่างถูกยืมตัวไปเล่นกับกาลาตาสลายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยตะบันไปถึง ยี่สิบหก ประตูจากการลงเล่นเพียง ยี่สิบเก้า นัดในลีกตุรกีตอกย้ำสัญชาตญาณเพชฌฆาตของเขาก่อนหน้านี้นะครับเขาได้รับข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เจ้าตัวได้ปฏิเสธไปอย่างชัดเจนด้วยเป้าหมายที่ต้องการค้าแข้งในศึกฟุตบอลระดับสูงสุดของยุโรปต่อไปและโรงละครแห่งความฝันคือคำตอบสุดท้ายของเขาแม้ว่าทีมจะไม่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ก็ตาม บทพิสูจน์สุดท้ายด้านค่าตัวและค่าเหนื่อยสุดหินแม้ใจนักเตะจะเลือกแมนยูแล้วนะครับแต่การเจรจายังไม่ถือว่าสิ้นสุดเพราะนี่คือดีลที่มีมูลค่ามหาศาลโดยค่าฉีดยานาโปลีต้นสกัดที่แท้จริงยังยืนกรานที่ต้องการค่าตัวเต็มจำนวนอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทส่วนค่าเหนื่อยโอซิเมนคาดหวังที่จะค่าเหนื่อยระดับเดิมอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบแปดจุดหก ล้านบาทต่อสัปดาห์ นี่คือบทพิสูจน์ว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงพร้อมที่จะทุ่มสุดตัวนะฮะเพื่อเป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างเขาหรือไม่หลังจากที่เคยพลัดพลาดและผิดหวังจากเลียมดีแลบที่เลือกไปเชลซี และวิกเตอร์โยคเรสที่มีใจให้กับอาร์เซนอลมาแล้วบทสรุปของมหากาพย์นี้จะเป็นอย่างไรแฟนปีศาจแดงคงต้องลุ้นกันหนักจนถึงวินาทีสุดท้ายว่าพวกเขาจะได้เห็นยอดดาวยิงรายนี้เข้ามาไล่ล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้สำเร็จหรือไม่นะฮะโอ้โห โอ้ยห่างเอ้ยค่าเหนื่อยคือแพงเด็พี่น้องค่าโตอีกโอ้ยเห็นแล้วกูก็ บ่พออยากจะเอาแต่มันคือแพงแต่ครับพ่อพี่น้องโอ้ยแล้วแฟนบอลไปแสดงว่ายังไงนะฮะอยากได้หรือไม่วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ มันก็ดีกว่าบอกให้รุ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ด่วนสื่อเผยโยเคเรสปัดเงินก้อนโตจากซาอุ เลดคอนนะครับสื่อชื่อดังของโปรตุเกสรายงานมาว่าวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโตจากสองสโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ดาวยิงทีมชาติสวีเดนนะครับถูกโยงเรื่องการย้ายทีมตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มองหาหัวหอกตัวเป้าเสริมทัพ จากการรายงานของสื่อแดนฝอยทองนะฮะเปิดเผยว่าสองทีมจากซาอุดิอาระเบียทั้งอัลอิลานและอัลคัดซิยาดได้ติดต่อมาหาวิกเตอร์โยเคเรสพร้อมเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตให้แต่โยเคเรสไม่สนใจ นักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนมีกำหนดการกลับมารายงานตัวเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยสู้ศึกฤดูกาลใหม่ในสัปดาห์หน้าซึ่งทุกสายตาจับต้องไปที่โยเคเรสว่าจะหักดิบไม่มารายงานตัวเพื่อบีบให้สโมสรปล่อยตัวเขาออกจากทีมหรือไม่ ก่อนหน้านี้สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานว่าโยเคเรสไม่พอใจบทสัมภาษณ์ของฟาลิโกวานวารัสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนที่บอกว่าไม่มีข้อตกลงว่าจะปล่อยเขาและจะขายเขาเมื่อได้ราคาที่ต้องการเท่านั้นและตัววิกเตอร์โยเคเรสแจ้งกับท่านประธานว่าจะไม่กลับมารายงานตัวอีกด้วยนะฮะโอ้ เอาแล้วเหตุจังไรแล้วปัตตานี ไม่ไปซาอุนะครับส่วนแมนยูก็ไม่เอานะฮะอย่าสิไปเอาพ่อพี่น้องเอาผู้อื่นดีกว่า ด่วนปีซีซั่นจัดหนัก แมนยูบุกสวีเดนและสหรัฐก่อนดวลฟิออเรนติน่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ลุยสวีเดนกับสหรัฐอเมริกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโปรแกรมปีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า จัดเต็ม ห้า นัดใหญ่ประเดิมไฟแข่งลีดที่สวีเดนก่อนบินลุยสหรัฐเจอเวสต์แฮมบอร์นมัธและเอเวอร์ตัน และปิดท้ายอุ่นเครื่องฟิออเรนติน่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ก่อนเปิดศึกพรีเมียร์ลีกชนอาร์เซนอลวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ เปิดโปรแกรมปรีซีซั่นของแมนยูต้องไปเล่นในสวีเดนและสหรัฐก่อนกลับมาปิดท้ายเจอฟิออเรนติน่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูนะครับจะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกันช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้โดยรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสตั้งเป้าพาทีมกลับมาทำงานที่ดีให้ได้ในฤดูกาลหน้า ในซีซั่นที่แล้วนะครับแมนยูทำงานแน่นอนผิดหวัง ไม่มีแชมป์สำคัญติดมือแม้แต่รายการเดียว ขณะที่พรีเมียร์ลีกก็ย่ำแย่จบอันดับที่ สิบห้า โดยแพ้ไปถึง สิบแปด เกมเลยทีเดียว หลังจากเริ่มต้นซ้อมปรีซีซั่นในวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมแล้วนั้นแมนยูจะออกเดินทางไปทัวร์ประเทศสวีเดนและสหรัฐอเมริกาโดยโปรแกรมเตะมีดังนี้นะฮะ วันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับพบกับลีดส์ยูไนเต็ดที่สตรอเบอรี่อารีนาสต็อกโฮล์มสวีเดน วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ พบกับเวสต์แฮมที่เมสไลฟ์สเตเดียมอีสต์รูเทอร์ฟอร์ด ที่สหรัฐอเมริกา วันที่ สามสิบ กรกฎาคมพบกับบอร์นมัธที่โซเยอร์ฟิลด์หรือชิคาโกสหรัฐอเมริกา วันที่ สาม สิงหาคมนะครับพบกับเอเวอร์ตันที่ Mercedes-Benz Arena ที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกา และปิดท้ายวันที่ เก้า สิงหาคมพบกับฟิออเรนติน่าที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ประเทศอังกฤษนะครับตอนนี้แมนยูนะครับมีโปรแกรมลงเล่นนัดเปิดสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ด้วยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเอเบนอาร์เซนอลนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะฮะ โคตรโหดเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับแฟนๆจับตาดูดีลของเอ็มบิโมนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าแอดมินให้ข่าวไปนะครับมีโอกาสปิดดีลกันในค่ำคืนนี้นะฮะเนื่องจากแมนยูจะยื่นครั้งที่สามนะก็คือครั้งสุดท้ายนะฮะ น่าจะปิดดีลกันได้นะฮะปิดดีลก่อนเดี๋ยวรอชูเสื้อแล้วก็ รอเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแต่เบนฟอร์ดนั้นขายแล้วล่ะแต่มันโก่งให้มันได้เยอะที่สุดที่มันจะได้นะฮะแต่คาดว่าน่าจะเป็น หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับหรืออาจจะเกินนิดหน่อยเพราะอาจจะบวกส่วน add-on เข้าไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับแล้วกลับพบกันใหม่สวัสดีครับ